สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพง เอฟ ซี นะครับสุขุสุคนต่างประเทศในประเทศพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน พามากินตำมัน ตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มากินตำบักถั่ว เดี๋ยวสิตำบักถั่วเนาะพี่น้องมามากินนำกันครับตำบักถั่วพี่น้อง มาตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว กิน กินข้าวเช้าตอนสายๆครับ ใส่สีเผ็ดๆจักหน่อย มันจั่งบ่บ่ง่วง ตำบักถั่วพี่น้อง ถั่วปี ใส่สิ หลายเติบ หักใส่พี่น้อง ตำกับนี่ล่ะ ถั่วปี ถั่วฝักดำ ตำกินแซ่บๆ มาพี่น้องมานะครับมากินนำกัน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้อง บ่มีคลิปลงครับ ยอดมันบ่ขึ้นหลายกัน ขี้คร้านครับ ท้อ ยอดบ่ถึงร้อยจักคลิปครับ เกินเป็นพัน พันสองพันครับยอดบ่ถึง ถึงร้อย ก็เลยบ่มีกำลังใจที่สิลง บ่มีกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปครับแล้วก็เจ้าของก็ บ่ค่อยได้ไปไสนำ บ่ว่าง มีหลายๆปัจจัยพี่น้อง อยู่แต่คนเดียว อยู่แต่บ้าน ไปไสบ่ได้ ขาดขาพี่น้อง บ่มีรถขี่ เหียนเข้าเหียนเข้าพี่น้องเอ้ย รถก็บ่มีขี่ แป้งนัวพี่น้อง นัวลงไป ใส่มะเขือเล่นพี่น้อง ใส่มะเขือเทศ ใส่สองหน่วยพอ ใส่หลาย ใส่มะนาว พอแล้วพี่น้องมันสิส้ม ใส่น้ำปลานิดนึงย่อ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 ลงไป ใส่ปลาแดก ปลาร้าปลาร้าต้มสุกพี่น้อง ปลาแดกขวด ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลใส่นิดนึงไม่ต้องใส่หลายครับ พอ โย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  อืมเป็นแซ่บพี่น้อง ต้องซีม ซีมรสชาติมันสิเปลี่ยน กินเลย เรียบร้อยพี่น้องตำบักถั่วแซ่บๆตำบักถั่วยั่วๆพี่น้องมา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 กินนำกันครับ กินนำกันพี่น้องกับตำบักถั่วครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับตำบักถั่วยั่วๆนะครับ กินกับข้าวพี่น้อง มามาพี่น้องมานะครับ มาพี่น้อง หิวข้าว บ่มีผักเลย มาพี่น้อง <coughs> กินนำกัน กินมันแข้งกับปากตาย ปากบ่ได้ รสชาติเลย <coughs> ตำส่วนปีงปลาครับ ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องบ่าวบ้านโพนพากินในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง หมดกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้อง ครับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย